ก่อนจะเริ่มบทต่อไปนะครับ ก็ขอ Happy New Year ท่านผู้ชมวิดีโอทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ปราศจากโรคภัยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเภทของดวงดาวนะครับ ดวงดาวเราจะมีด้วยกันทั้งหมด ขออนุญาตตัดเกตกับมนุษย์ยูก่อน ก็จะมีทั้งหมด สี่ อ่า แปดดวงด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีอาทิตย์เลขหนึ่ง จันทร์เลขสอง อังคารเลขสาม พุธเลขสี่ พฤหัสเลขห้า ศุกร์เลขหก เสาร์เลขเจ็ด และราหูเลขแปด นะครับ ทั้งหมดแปดดวงจะแบ่งได้เป็นประเภทนะครับ แบบแรกคือแบ่งตามนะครับ บาปประเคราะห์กับสุภเคราะห์นะครับ บาปประเคราะห์นั้นจะประกอบไปด้วยอาทิตย์ อังคาร เสาร์ ราหู ตรงนี้ต้องจำนะครับ ใช้ความจำอย่างเดียวเลย จำแค่นี้พอครับ อาทิตย์ อังคาร เสาร์ ราหู ที่เหลือเป็นสุภเคราะห์คือ จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ เห็นไหมครับ อาทิตย์ อังคาร เสาร์ ราหู เราไล่จากน้อย คือเลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปด ไปหามาก นี่ก็เหมือนกัน เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขหก ก็ไล่จากน้อยไปหามาก เมื่อเราไล่ดังนี้แล้ว ชีวิตต้องมีขึ้นมีลง มีทุกข์ก็ต้องมีสุขนะครับ คงไม่มีใครทุกข์ตลอดและสุขตลอด ตรงนี้เราก็เลยนะครับ เอาเลขบาปเคราะห์มาใส่ในตารางนะครับ ก็จะเป็นอาทิตย์ เว้นหนึ่งช่องเจอเรื่องดีๆบ้าง อังคาร เสาร์ ราหู หลังจากนั้นใส่สุภเคราะห์เพื่อให้เลยครับ ดีบ้างร้ายบ้าง ดีบ้างร้ายบ้าง ก็เป็น จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ เมื่อเขียนดังนี้เสร็จปรากฏว่าเราได้เลยครับ ตารางทักษาเฉยเลยนะครับ นี่คือตารางทักษา สิ่งที่ต้องจำคือจำดาวสี่ดวงนี้ อาทิตย์อังคารเสาร์ราหู อาทิตย์อังคารเสาร์ราหู จำแค่นี้ เราจะได้เลยครับ ตารางทักษา ซึ่งตารางทักษานี้เราจะได้ข้อดีนะครับ ความรู้เพิ่มคือได้ธาตุของดาวมาด้วย ธาตุนั้นจำง่ายๆคือ ไฟ ดิน ลม น้ำ แต่เราชอบพูดว่าอะไรครับ ดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟ เพราะอะไรดูสี่ยอดกุมารตอนเด็กๆผมก็ดู ทีนี้ให้จำใหม่เป็นไฟดินลมน้ำ ไฟดินลมน้ำ จำใหม่นะครับ หรือใครที่จะกำกับสี่ยอดกุมารภาคต่อไปก็ช่วยเป็นไฟดินลมน้ำให้หน่อย เพราะใครมาเรียนโหรจะได้จำไล่ได้ง่ายๆ ถามว่าเมื่อเราไล่ไฟดินลมน้ำ ไฟดินลมน้ำแล้วเราจะทราบอะไร เราก็จะทราบเลยในตารางทักษะนั้น เราจะใส่เป็นไฟ ดิน ลม น้ำ ไฟ ดิน ลม น้ำ แล้วเอาทั้งสองอย่างมา แมทชิ่งกัน เราก็จะได้เลยว่าอาทิตย์นอกจากเราทราบแล้วว่าเป็นบาปเคราะห์ มันก็จะเป็นธาตุไฟด้วยนะครับ จันทร์นะครับเป็นธาตุดิน อังคารเป็นธาตุลม พุธเป็นธาตุน้ำ เห็นไหมครับ ไฟดินลมน้ำ ต่อมาตรงนี้เราก็ไล่ต่อไฟ ดิน ลม น้ำ เมื่อทราบดังนี้เราจะเห็นได้ว่าธาตุไฟและธาตุลมนั้นเป็นบาปเคราะห์ ธาตุดินและธาตุน้ำเป็นสุภเคราะห์ ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มันต่างกันตรงที่บาปเคราะห์จะให้ผลรุนแรงรวดเร็ว ฉับพลัน ชนชนเลย เตะเตะเลย รวยรวยเลย แต่ถ้าเป็นสุภเคราะห์จะให้ลักษณะนุ่มนวลนะครับ หรือในลักษณะของบาปเคราะห์นั้นจะให้โทษก่อนแล้วให้คุณทีหลัง อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราทราบดังนี้แล้ว เราก็จะสามารถได้คู่ธาตุทั้งหมด สี่คู่ คือคู่ธาตุไฟ สังเกตไหมครับว่าอยู่ตรงข้ามกัน ไฟตรงข้ามกับไฟ ดินตรงข้ามกับดิน ลมตรงข้ามกับลม น้ำตรงข้ามกับน้ำ ผู้ธาตุไฟเป็นอาทิตย์ เสาร์ คู่ธาตุดิน เป็นจันทร์ พฤหัส คู่ธาตุลม เป็นอังคารราหู คู่ธาตุน้ำ เป็นพุธ ศุกร์ ง่ายไหมครับ จำอย่างเดียวคือ บาปพระเคราะห์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด นะครับ อีกครั้ง นะครับ ขั้นแรกจำบาปพระเคราะห์คือ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นเลขที่เหลือ หนึ่ง ใช้ไปแล้ว ก็คือ สอง สาม ใช้ไปแล้ว ต่อมาเป็น สี่ ห้า ใช้หรือยังครับ ยังใช้ ห้า หก ใช้หรือยังครับ ยังใช้ หก เจ็ด กับ แปด ใช้ไปแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น บาปพระเคราะห์ ตรงนี้เป็นสุภเคราะห์ เมื่อได้ดาวตามนี้ก็วาด ในส่วนของตาราง โอ เอ็กซ์ นะครับ เคยเล่น โอ เอ็กซ์ สามตัวไหมครับ ใครเขียนก่อนได้เปรียบ <laughs> นะครับ ก็มาดูกันในส่วนของตรงนี้เราก็ใส่เป็นอะไรครับ อาทิตย์ แล้วก็เว้นหนึ่งช่อง ใส่อังคาร เว้นหนึ่งช่อง ใส่เสาร์เว้นหนึ่งช่อง ใส่ราหู ที่เหลือก็ใส่ดาวศุภเคราะห์เป็น จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ เมื่อทราบดังนี้เสร็จ ก็ให้สิ่งที่จ้องจำต่อคือไฟดินลมน้ำ ไฟดินลมน้ำ นะครับ เราก็ใส่เป็น ไฟ ดิน ลม น้ำ เราก็ทราบทันทีว่าอาทิตย์เป็นธาตุไฟ นะครับ จันทร์เป็น ธาตุดิน อังคารเป็นธาตุลม พุธเป็นธาตุน้ำ เสาร์เป็นธาตุไฟ พฤหัสเป็นธาตุดิน ราหูเป็นธาตุลม ศุกร์เป็นธาตุน้ำ เห็นไหมครับ ได้ คู่ธาตุ ตามมาด้วย นะครับ หลังจากเราจำบาปพระเคราะห์แล้ว สิ่งที่เราได้มาคือได้ คู่ธาตุ และ ตรงนี้เราเรียกว่า ตารางทักษะ นะครับ ใช้แน่นอนครับ ตารางนี้ หรือถ้าใครจำไม่ได้ ให้ กางตารางทักษะของตัวเองลงขึ้นมา ไหนครับตารางทักษะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นอาทิตย์ ตรงนี้ อ่ะใส่บาปพระเคราะห์ก่อน นะครับ เป็น อังคาร ตรงนี้เป็นเสาร์ ตรงนี้เป็นราหู แล้วที่เหลือใส่เป็น จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ แม่ แต่รู้สึกตารางทักษะผมจะเบี้ยวเพราะนิ้วกลางยาวไปหน่อย นะครับ ทีนี้ สมมุติว่า เกิดวันจันทร์ อายุ สิบ ปี จะไปตกภพภูมิไหน เราก็เริ่มที่จันทร์ นะครับ ไม่ต้องเริ่มอาทิตย์นะ เพราะเกิดวันจันทร์ เริ่มอาทิตย์ไม่ได้ ต้องเริ่มวันจันทร์ นะครับ อายุ สิบ ปีไปตกไหนก็ ปีที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ยังไม่เก้าตรงนี้นะ เก้าที่ตากลางก่อน แล้ว สิบ ก็ตกที่จันทร์เหมือนเดิม นะครับ หรือเกิดวันพุธอายุ สาม ปี ตอน สาม ขวบเนี่ยไปตกที่ไหนก็ดูวันพุธ พุธอยู่นี่ อายุ สาม ปีก็นับ หนึ่ง สอง สาม ตกพฤหัส เวลานับอย่าลืมนับ ตัวเองด้วย ไม่ใช่ อ้าว อายุ สาม ปีลองนับสิ ไปนับ หนึ่ง สอง สาม ตกราหูการทำนาย ปีนั้นจะผิดพลาด ทีนี้ผมก็ให้อะไรครับ ตารางทักษะละเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลา เราไปเจอใครนับอย่างนี้ นะครับ เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าเขานับ ทักษะนั่นเอง นะครับ ไม่ได้ไปคุยกับผี ไม่ได้ไป นั่งทางในจริงๆ เขามีอะไรครับ ตารางทักษะอยู่ที่นิ้วนะครับ กลับไปลอง เขียนดู นะครับ ให้กลับบ้านเลยนะครับ อันนี้ ไม่ต้องมาคืนผมนะครับ เรียนไปก็เอาไปใช้นะครับ ผมหาอยากให้ท่านไม่ต้องมาคืนผม เมื่อได้ นะครับ ธาตุนะครับ เราเรียกว่าธาตุ นะครับ ใน ตารางทักษะแล้ว เราก็มาดูในจักรราศีบ้าง เราก็เริ่มจากราศีที่ศูนย์ คือราศีเมษ แล้วก็ไล่เป็น ไฟ ดิน ลม น้ำ ไฟ ดิน ลม น้ำ ไฟ ดิน ลม และ น้ำ ทีนี้เราก็ทราบทันทีเลยว่าราศีเมษธาตุไฟ พฤษภธาตุดิน เมถุนธาตุลม กรกฎธาตุน้ำ สิงห์ธาตุไฟ กันธาตุดิน ตุลธาตุลม พิจิกธาตุน้ำ ธนูธาตุไฟ มังกรธาตุดิน กุมธาตุลม มีนธาตุน้ำ ง่ายไหมครับ ง่ายจะตาย นะครับ ทีนี้อ้าวทบทวนของเก่าอีกนิดนึงก่อนจะไปเนื้อหาใหม่ ใครยังจำดาวเกษตรไม่ได้ ก็ให้จำตำแหน่งเดียวคือ ราศีสิงห์ นะครับ เป็นอาทิตย์ หลังจากนั้นไล่ระบบสุริยะอาทิตย์ พุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัส เสาร์ เปลี่ยนจากกลางคืนเป็น อาทิตย์เป็นจันทร์ พุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัส เปลี่ยนจากเสาร์เป็นราหู โอเคนะ นะครับ ทีนี้กลับมาตรงในส่วนของธาตุต่อ เพราะฉะนั้น ธาตุเดียวกันจะเป็น ตรีโกณต่อกัน คำว่าตรีโกณคือเป็นห้า นับที่ราศีเมษ ธาตุไฟ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้น ราศีสิงห์ก็จะเป็นธาตุไฟ นับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ธนูก็จะเป็นธาตุไฟ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้อ่ะ ต่อไปธาตุไฟแล้ว มาดูธาตุดินบ้าง นะครับ เมื่อกี้เราบอกไฟตรงนี้ต้องเป็นดินถูกไหมครับ ดิน นะครับ ตรีโกณกับการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็ดิน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็ดินอีก นะครับ ง่ายไหม ง่ายนะ ผมง่ายคนเดียวแหละ ท่านยากหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมง่ายแล้ว นะครับ ดิน อ่ะ ต่อไปลม นะครับ ไฟดินลม อ่ะ ลมอยู่นี่ ลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลม นะครับ สุดท้ายธาตุน้ำ เขียนตรงไหนดีละนี่ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ ไฟดินลมน้ำ น้ำ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ตรงนี้น้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็น้ำ นะครับ แบบนี้เป็นต้น ตอนนี้ทราบแล้วนะ ทบทวน อาทิตย์ อังคาร เสาร์ ราหู เป็นบาปประเคราะห์ สุภเคราะห์เป็นจันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ นะครับ หลังจากนั้นเรา วาดนะครับ ตารางขึ้นมา แล้ว ไล่ อาทิตย์ เว้นหนึ่งช่องใส่บาปเคราะห์ตัวที่สอง อังคารเว้นหนึ่งช่องใส่บาปเคราะห์ตัวที่สาม เสาร์เว้นหนึ่งช่องใส่ราหู หลังจากนั้นใส่สุภเคราะห์ที่เหลือก็เป็น จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ ต่อมาสิ่งที่ต้องจำต่อก็คือไฟ ดิน ลม น้ำ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเราเลยทราบว่าอาทิตย์ธาตุไฟ จันทร์ธาตุดิน อังคารธาตุลม พุธธาตุน้ำ เสาร์ธาตุไฟ พฤหัสธาตุดิน ราหูธาตุลม พุธธาตุน้ำ และเราเรียกตรงนี้ว่าตารางทักษา นะครับ หรือถ้าใครนะครับจำได้แล้วก็ไม่ต้องเขียนแบบนี้แบบผม เห็นไหมครับ อ่ะต้องงอนิ้วกลางลงมาหน่อย อ่า นะครับ อาทิตย์ อังคาร เสาร์ ราหู จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ นะครับ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ กลับไปลองเขียนดูได้แล้วครับ วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ